หลังจากการตายของนาลีผลวิชุดา นางผู้เป็นที่รักของคนทันตรีเมฆร่างของนางก็ได้กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ทองคำตรีเมฆจึงได้นำเมล็ดพันธุ์นั้นไปฝังไว้ในป่าใหญ่ก่อนเดินทางออกจากเมืองคนทัน ก่อนที่จะตามติดกลุ่มของเจ้าชายนิรยะเพื่อคอยนำทางเพราะทั้งนิรยะวลินทรกับนางโจรมณียาเหาะเหินไม่ได้จึงได้อาศัยขี่หลังนกหัสดีลิงตามคนทันตรีเมฆมาติดๆ
พ้นจากตรงนี้ไปอีกไม่นาน ก็จะถึงถิ่นของกินนอนกินรี พวกเขาอาจจะเคยพบวิญญาณ นางคนที่ท่านตามหาอยู่กันก็ได้
ถ้าบอกว่าเป็นป่าปีศาจข้าจะเชื่อมากกว่านะ ขนาดมองจากตรงนี้ยังรู้สึกได้เลย ทั้งมืดทั้งหดหู่แถมยังมีกลิ่นแปลกๆอีก
เอาเถอะหน้ามณียา เชื่อที่ท่านคนทำตรีเมธผู้นี้กล่าวไว้เถอะ เจ้าวายุพักเองก็คงจะเหนื่อย ลงไปข้างล่างกันดีกว่า
แต่เมื่อย่างเข้าวันที่3ขณะที่นกหัสดีลิงกำลังเริ่มจะบินถลาลงสู่ป่าใหญ่ตรงนั้นก็เกิดมีพายุประหลาดคล้ายกับจงใจจะพัดมาถูกกลุ่มของนิรยะแม้ว่าทั้งตรีเมฆกับนกหัสดีลิงวายุพักจะพยายามเหาะหลบ แต่เพราะความเหนื่อยล้าทำให้ทั้งหมดถูกพายุลูกนั้นซัดสาดพายุนั้นยังคล้ายเหมือนกับมีคมหอกแฝงอยู่ จนทั้งหมดได้รับบาดเจ็บเหมือนถูกอาคมอาวุธบาดก่อนที่จะล่วงลงไปด้านล่าง มีเพียงแค่คนทำตรีเมฆที่ตั้งสติคว้าร่างของนางโจรมณียาไว้ได้คนเดียว
เจ้าอัปลักษณ์แม่นางไม้
อย่าดิ้นสิ เดี๋ยวก็ตกตามสองคนนั้นไปด้วยหรอก เราต้องรีบหนีจากพายุลูกนี้กันก่อน
แม้จะโชคดีที่ทั้งนิรยะวลินทรและนกหัสดีลิงวายุภักษ์ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอะไรมากมายแต่ก็พลัดหลงกับตรีเมฆและนางโจรมณียาอยู่ดี แม้ว่าวายุภักษ์จะเริ่มมีอาการดีขึ้นเพราะตัวใหญ่ทว่ามันดูเหมือนมีอาการกระวนกระวายจนนิรยะต้องพยายามสื่อสารกับมันเพื่อทำความเข้าใจ
เข้าใจแล้วล่ะ เจ้าเป็นห่วงครอบครัวของเจ้าที่คอยเจ้าอยู่ป่ายุงยางนี่เอง จงกลับบ้านไปซะ ข้าเองก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าอีกนานแค่ไหน ภารกิจนี้จึงสำเร็จ
ส่วนข้าก็จะลองใช้เวทมนต์ดู ว่าระหว่างป่ามืดนี่กับบ้านของข้ามันจะพอเชื่อมถึงกันได้ไหม เจ้าชายนิรยะ ระหว่างนี้ท่านไปหาฟืนและเสบียงเพิ่มก่อนแล้วกันข้าว่าข้าต้องหมดแรงภายหลังแน่ๆ
ระหว่างที่วลินทร์กำลังหาทางเชื่อมประตูเวทมนต์นั่นเองนิรยะจึงออกไปเดินสำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือและตุนเสบียงเขาเดินไปเจอกับอุทยานที่สวยงามแห่งหนึ่งเต็มไปด้วยดอกไม้กับผลหมากลากไม้ แม้ขณะที่นิรยะกำลังเอื้อมเก็บผลไม้นั่นเองเขาก็ได้ยินเสียงตะโกนห้ามมาจากผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นเสียงมาจากนางกินรีสาวที่ถูกเถาวัลย์หนาล่ามโซ่ไว้สภาพตามหน้ากับตามตัวบาดเจ็บเหมือนถูกทำร้าย
ถ้าท่านเก็บผลไม้จากสวนนี้ ท่านจะต้องถูกยักษ์ผัวเมียเจ้าของสวนหักคอแน่ รีบหนีไปเร็วเข้าก่อนที่พวกนั้นจะกลับมา
แม่นางไม่ต้องกลัว ข้าจะช่วยเจ้าเอง
นี่เป็นเถาวัลย์พิษทำให้ข้าใช้ปีกหางบินหนีไม่ได้ ดาบธรรมดาของท่านตัดมันไม่ขาดหรอกเจ้าค่ะ
แต่ยังไงก็ต้องลองดู แกนพระเพลิง จงมาเป็นหนึ่งเดียวกับดาบของข้า ตัดเถาวัลย์พิษเดี๋ยวนี้
ข้าขอบใจยิ่งนัก หากไม่ได้ท่าน ข้าคงต้องรอความตายอยู่ที่นี่ ให้ข้าได้ติดตามเป็นทาสรับใช้ท่าน เพื่อตอบแทนเถิดเจ้าค่ะ
หากว่าเจ้าอยากตอบแทนข้าแล้วก็ ข้าขอถามคำถามเจ้าเพียงแค่ข้อเดียว เจ้าเคยเห็นวิญญาณของหญิงสาวนางหนึ่งที่มีชื่อว่าเจ้าหญิงรินลดาบ้างหรือไม่
ข้าไม่รู้จักหรอกเจ้าค่ะ อ๋อ แต่ว่ากันว่าหากมีวิญญาณดวงใดมาปรากฏที่ป่าหิมพานต์จะถูกแม่มดผู้มีวิชาจับตัวไปขังไว้ที่หุบเหวขังวิญญาณ นางคงถูกจับไปขังรวมอยู่ที่นั่น ข้าจะพาท่านไปเอง
และนางกินรีสาวก็ได้ให้เจ้าชายนิรยะเกาะแขนของนางก่อนจะสยายปีกหางที่นางได้คืนพานิรยะมายังหน้าผาสูงชันในป่ามืด ที่เต็มไปด้วยหัวกะโหลกหนาและเต็มไปด้วยกลิ่นอายของวิญญาณเหมือนอย่างที่กินรีได้กล่าวไว้
ดูเหมือนว่าแม่นาง จะไม่ค่อยหวาดกลัวกับสถานที่แบบนี้เท่าไหร่นะ
เจ้าค่ะ ข้าไม่กลัวหรอก และท่านก็คงไม่กลัวอะไรกับความตายหรอกใช่ไหมเจ้าคะ เจ้าชายแห่งขุมนรก
ตอนนั้นเองนิริยะก็รู้ทันทีว่าติดกับของนางกินรีผู้นั้นเข้าให้แล้วแต่กว่าจะรู้ตัวร่างของเขาก็ถูกกำลังมหาศาลของนางกินรีเหวี่ยงลงหุบเหวแห่งความตาย นิริยะได้แต่หัวเราะสมเพชกับตัวเองเมื่อเห็นร่างของกินรีคืนสภาพเป็นนางยักษ์กายสูงใหญ่ก่อนที่จะมียักษ์สาวอีกตนตามมาประกบเพื่อชมผลงาน
ไม่เสียแรงที่ข้าสร้างพายุคมหอกแยกพวกมันจากกัน ไม่งั้นคงเสียเวลาอย่างที่ท่านพี่ว่า เรารีบไปรายงานท่านแม่มดวาสินีกันเถอะท่านพี่มหัน
เนี่ยน่ะเหรอเจ้าชายแห่งขุมนรกช่างโง่เขลาเบาปัญญา สมแล้วล่ะ ที่ถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนต้องมาจบชีวิตอนาถาซ้ำๆเช่นนี้
แต่ยังไม่ทันไรร่างของยักษ์มหันก็เหมือนถูกของแหลมคมบางอย่างตัดจนขาดออกเป็นสองท่อนและยังเปล่งแสงสว่างไม่ให้นางยักษ์โมหินีเข้าใกล้สามีได้ มันคือบงกฎเหล็กดอกบัวเหล็กทรงพลานุภาพแห่งมหาโลลุวนรกที่ใช้ตัดร่างกายของเหล่าสัตว์นรกผู้กระทำผิดบาปให้ขาดออกเป็นท่อนๆอย่างทรมาน และเมื่อสัตว์นรกเหล่านั้นฟื้นขึ้นมาก็จะถูกบงกฎเหล็กนั้นเฉือนฆ่าซ้ำๆจนกว่าจะหมดกรรม กับยักษ์มหันตอนนี้ก็เช่นกันพอมันฟื้นขึ้นมามันก็กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเพราะถูกบงกฎเหล็กนั้นพุ่งเข้ามาตัดร่างของมันขาดกระเด็นอีกครั้ง ด้านนางยักษ์โมหินีได้แต่ร้องไห้ปิ่มว่าจะขาดใจที่ไม่สามารถช่วยสามีของนางได้เลย นอกจากนี้เองบงกฎเหล็กมหาโลลุวนรกยังเคยเป็นอาวุธประจำกายของเจ้าชายแห่งขุมนรก แต่พอเจ้าชายนิรยะถูกคำสาปอาวุธทั้งสามที่เคยเป็นของเจ้าชายอย่างบงกฎเหล็กเกาะแดงโลกันและบ่วงยมบาทของพระยมราช ที่ได้ยกให้เป็นของขวัญกับโอรสในวันแรกที่นิรยะถือกำเนิดขึ้นมาในโลกของนรกโลกัน เพียงสามสิ่งนี้ที่ได้คืนมาทำให้เจ้าชายนิรยะกล่าวประกาศสิทธิพิพากษาผู้ที่ทำบาปได้
มหันต์เจ้าถูกสาปให้จองจำอยู่ใต้พื้นดินเป็นเวลานับแสนปี นี่คือประกาศสิทธิ์จากข้าเจ้าชายแห่งขุมนรก
ท่านพี่ <laughs> ข้าสำนึกผิดแล้วข้าจะเล่าความจริงให้ฟังก็ได้เจ้าค่ะว่านางผู้นั้นอยู่ที่ไหน <laughs> แต่ได้โปรดปล่อยพี่มหันต์เถอะนะเจ้าค่ะ
ข้าจะละเว้นโทษทัณฑ์ของเจ้าไว้ก่อนแต่จงบอกข้ามา ว่าวิญญาณของเจ้าหญิงรีนาดาอยู่ที่ไหน
ป่ามืดแห่งนี้ถูกยักษ์สองผัวเมียยึดครองมานานแสนนานหลายปี พวกข้าต้องขอบพระคุณท่านที่มาช่วยให้ป่าแห่งนี้ได้พบความสงบสุขอีกครั้งสักที
ดูเหมือนว่าจากการที่นิรยะจะปราบยักษ์สองผัวเมียลงได้จะทำให้ป่ามืดกลับมาสงบสุขอีกครั้ง และยังทำให้นิรยะได้รู้ตัวด้วยว่าป่าแห่งนี้รวมถึงอุทยานดอกไม้ที่นิรยะได้เจอเคยเป็นที่พำนักอาศัยของเหล่ากินรีที่มาแสวงหาความสงบสุข แต่วันหนึ่งกลับถูกยักษ์สองผัวเมียมายึดทำให้เหล่ากินรีต้องหลบซ่อนตัวด้วยความหวาดกลัว เป็นการบ่งบอกว่าภารกิจที่สองของเจ้าชายนิรยะได้จบลงอย่างสมบูรณ์แล้วเพราะตอนนี้เขาสามารถควบคุมพลังแก่นพระเพลิงให้ทรงอำนาจมากขึ้น และยังได้ทั้งเสื้อเกราะรวมถึงอาวุธประจำกายเมื่อครั้งเป็นเจ้าชายแห่งขุมนรกกลับคืนมาอีกด้วย
ตอนที่ข้าปราบนางยักษ์โมหินีได้นางบอกว่าเราต้องตามหาแม่มดวาสินีให้เจอเป็นเบาะแสเพียงแค่หนึ่งเดียวที่จะไขปริศนาได้ว่าวิญญาณของเจ้าหญิงรินดาอยู่ที่ไหน
เป็นข่าวดีจริงๆแต่ก่อนอื่นเจ้าตามข้ามาก่อนดีกว่าเพราะข้าสามารถเปิดประตูเชื่อมไปยังบ้านข้าได้แล้วล่ะแล้วค่อยหาทางกันต่อ
ทางด้านของคนทันตรีเมกับมณียาที่พลัดหลงกับเจ้าชายนิรยะและนางไม้วลินทร ก็ได้แต่เที่ยวไปเที่ยวมาในการตามหาสหายทั้งสองโดยเฉพาะมณียาที่เอาแต่คุ้นคิดมาตลอดเวลาจนคนทันตรีเมจับสังเกตได้ชัด
แม่หญิงชาวหิมพานต์ที่ข้าเจอนั้นล้วนแต่มีรอยยิ้มแจ่มใสไม่มีรอยย่นบนหน้าเลย แต่มนุษย์ผู้หญิงน่ะชอบทำหน้านิ่วคิ้วขมวดอย่างนั้นน่ะเหรอ
ข้าจะทำหน้านิ่วเป็นคนแก่แล้วมันโกงการอะไรของเจ้าฮะ เจ้าเฮะ สบายเชียวนะ หน้าสิวหน้าขวานแบบนี้แต่ก็ยังมีอารมณ์ดีดพินบันเทิงใจอยู่นั่นแหละ
แล้วใครว่าข้าดีดพินเพื่อความบันเทิงเริงใจกันเล่าที่ข้าดีดพินน่ะก็เพื่อตามหาร่องรอยของเจ้าชายนิรยะต่างหากล่ะอีกไม่นานก็จะตามตัวเจอแล้วล่ะ
แล้วทำไมไม่รีบบอกตั้งแต่แรกว่าทำอย่างนั้นได้ฮะปล่อยให้ข้าเที่ยวเดินหาเหนื่อยแทบแย่ไอ้เจ้าคนประหลาด
เอ๊ะแต่ว่าน่าแปลกนะ เสียงเพลงของข้าที่แกะรอยบอกได้ว่าดูเหมือนทั้งเจ้าชายและก็แม่นางไม้จะอยู่ในที่ที่ไม่ควรเข้าไปซะแล้วล่ะ
ไม่ผิดไปอย่างลางบอกเหตุของตรีเมเพราะเวทมนต์ประตูมิติของนางไม้วลินทรไม่ได้พานางกับเจ้าชายนิรยะกลับมายังบ้านของนาง แต่กลับมาปรากฏที่ปราสาทมืดแห่งหนึ่งที่มีกลิ่นอายประหลาดคล้ายกับกลิ่นอายของวิญญาณในนรกบ้านเกิดของนิรยะหรือกลิ่นอายจากหุบเหวแห่งความตายที่เพิ่งผ่านพ้นมา
น่าแปลกจังประตูนี้มันควรจะพาข้ากลับบ้านป่าไม่ใช่เหรอทำไมถึงพามาที่นี่กันนะ ก็เพราะข้าให้มันพามาที่ปราสาทข้าแทนยังไงล่ะ ท่านอยากพบข้าไม่ใช่หรือไง เจ้าชายนิรยะ ส่วนนางวดินทร เจ้ากล้ามากนะที่หักหลังข้าไปช่วยมัน นางยักษ์โง่เง่านั่นด้วย แต่ข้าจะจัดการมันทีหลัง หลังจากที่ข้าจัดการเจ้านางคนทรยศ
วดินทร์ที่นางแม่มดคนนั้นพูดน่ะหมายความว่ายังไง
นิรยะ ข้า ขอโทษ